สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เราเจอกันตรงกับวันที่แปดมิถุนายนในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ไปสิ้นสุดที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับเป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับราศีมหาเฮงอีกหนึ่งราศีก็คือราศีมีนหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามมีนาคมถึงวันที่สิบสองเมษายนนะครับในคลิปนี้ราศีมีนจัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง นะครับส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างการงานเป็นอย่างไรการเงินเป็นอย่างไรโชคลาภสิ่งของใหม่ที่จะได้ทั้งรถทั้งบ้านทั้งมรดกตกทอดเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนก็สามารถแวะมาชมคลิปนี้ได้นะครับอันนี้คนที่อยู่ในลัคนาหรือว่าอยู่ในราศีมีนสามารถเข้ามาดูได้โดยอาศัยเรื่องของการแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของเราแต่ว่านำเป็นไกด์ไลน์หรือในการที่จะใช้เวลาในช่วงสั้นๆของคำทำนายนี้ได้นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันนะฮะผมขอแนะนำช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surely อยู่ตรงนี้ครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง รวมถึงช่องทาง Messenger นะครับก็คือในทางแฟนเพจ Facebook นั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดูซิว่ามหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง ในช่วงปักเนี้ยคนราศีมีนดวงชะตาจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นคุยเรื่องของการงานก่อน ในช่วงปักนี้ดาวการงานโคจรอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลอย่างแรงกับคนที่เกิดในราศีมีนส่งผลให้เจ้าชะตามีโอกาสประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปขณะเดียวกันเนี่ยท่านที่อยู่ในกลุ่มของข้าราชการทหารตำรวจหรือจะเป็นกระทรวงทบวงกรมตรงไหนก็ตามต้องเรียนว่าในช่วงปักนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงของท่านปรากฏขึ้นมาแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสขยับขยายมีโอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรวมถึงมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายตามวาระตามตำแหน่งของคุณใครที่เกษียณราชการแล้วก็มักจะมีเรื่องราวดีๆตามมาหรือใครที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงในส่วนของการทำงานหรือสถานที่ทำงานคนราศีมีนก็จะมีความสุขกับที่ตรงนั้นรวมถึงท่านที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของข้าราชการหรือท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านต่างๆในช่วงปักนี้ดวงการงานแม้จะหนักและเหนื่อยหน่อยแน่นอนแหละครับเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องรวมกายใจประสานเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่รออยู่ตรงหน้า แต่คนราศีมีนเรียนเลยนะครับว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นได้อย่างไม่มีปัญหาขอแค่คุณมีกำลังใจมีสติมีความมุ่งมั่นในการที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา คนราศีมีนท่านใดที่กำลังเจอกับสภาวะแบบนี้ขอให้คุณอดใจรอนะครับรอช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า ดวงชะตาคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นตามลำดับผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนบุญที่คุณได้เคยกระทำสั่งสมมาตั้งแต่ภพภูมิก่อนจะนำมาให้คนราศีมีนเนี่ยมีโอกาสก้าวสู่ความสำเร็จมีโอกาสก้าวสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งย่อท้อนะครับในกลุ่มของสายอาชีพการงานชาวราศีมีนในช่วงปักนี้โดดเด่นมากกับคนที่ทำด้านเซลล์หรือคนที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองไฟแนนซ์ธนาคารบัญชีต่างๆรวมถึงท่านที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาปลูกบ้านให้ขายปลูกบ้านให้คนเช่าทำอพาร์ตเมนต์เกสต์เฮาส์รีสอร์ทโรงแรมที่พักก็ต้องบอกว่าถือว่าโดดเด่นรวมถึงคนที่จัดสรรปันส่วนในเรื่องของที่ดินเพื่อที่จะแบ่งขายในช่วงปักนี้การงานประเภทนี้โดดเด่นเป็นไปในทางที่ดีสำหรับคนที่ต้องบอกว่าโดดเด่นอีกหนึ่งสาขาอาชีพก็คือคนที่เป็นเซลล์ขายรถรวมถึงคนที่เป็นเซลล์ขายบ้านช่วงนี้คุณจะมีลูกค้าค่อนข้างหนาตาอยู่ในช่วงเวลาที่หลายๆคนกำลังอยากเปลี่ยนรถใหม่อยากซื้อบ้านใหม่หรือรวมถึงคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสะดวกสบายทางเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับยนตกรรมที่ล้ำสมัยเหล่านี้กำลังจะปรากฏขึ้นทำให้กลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มงานนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นมากและเป็นไปในทิศทางที่ดีมากเพราะฉะนั้นเงินเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นนายหน้าต่างๆคนราศีมีนในช่วงปักนี้ฝันเรียบรับรองได้เลยว่าเป็นไปในทางที่ดีครับเรื่องราวของการงานหากถามผมว่ามีอุปสรรคไหมมีแน่นอนครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจในบางครั้งเราอยู่ในภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกหรือจะเป็นอีสานหรือว่าอยู่ในกรุงเทพแต่ในช่วงปักนี้เรากำลังมีเกณฑ์ที่จะถูกโยกย้ายอาจจะลงไปอยู่ทางใต้หรือจะต้องเผชิญกับปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆก็เลยทำให้คนที่เกิดในราศีมีนที่อยู่ในกลุ่มนี้ข้าราชการกลุ่มนี้เกิดความกังวลใจเกิดความเครียดอยู่บ้างแต่ผมก็ต้องเรียนนะฮะว่าในระยะเวลาสั้นๆจะไม่มีภัยอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับเราแน่นอนส่วนว่าถ้านอกเหนือจากนี้ก็ ต้องดูแลตัวเองก็แล้วกันนะครับโดยภาพรวมถือว่าดวงการงานคนราศีมีนแม้จะหนักและเหนื่อยแต่ผ่านพ้นได้สบายและอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือในช่วงปักนี้คนราศีมีนเดินทางบ่อยขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลใจครับพอสิ้นเดือนมาเงินรายรับของคุณก็จะมีเข้ามามากกว่าเงินที่จ่ายออกไปเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งแต่ก็เป็นอุปสรรคที่นำมาซึ่งความบริบูรณ์สมบูรณ์ในอนาคต เรื่องราวความรักชาวราศีมีนในช่วงสั้นๆตรงนี้ต้องเรียนว่าไม่ค่อยโดดเด่นครับหรือถ้าเด่นก็จะเด่นในเรื่องของการห่างเหินไกลกันหรือคนที่คบหาอยู่กับคนต่างชาติเหล่านี้ถือว่ากำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พบเจอเจอกันในช่วงผักนี้คงจะต้องรออีกประมาณนู่นแหละฮะประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาไปแล้วจึงจะมีเรื่องราวดีๆทางด้านความรักเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวการงานของท่านที่เกิดในราศีมีน คราวนี้เรามาต่อกันในส่วนของการเงินอันนี้ถือเป็นไฮไลท์หลักสำคัญมากๆนะครับคนราศีมีนเนี่ยสิ่งหนึ่งพึงต้องระวังนะครับในช่วงปักนี้คือคุณเป็นคนใจใหญ่เป็นคนใจสปอร์ตกล้าได้กล้าเสียในเรื่องของการลงทุนหรือในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรก็ตามพนันขันต่อหุ้นตลาดหลักทรัพย์อะไรก็ตาม คนราศีมีนพึงต้องตระหนักแล้วก็มักจะต้องระวังเรื่องของใจใหญ่ของเราให้ได้อย่าพยายามที่จะทำอะไรตามใจตัวเองแต่ควรที่จะฟังคนรอบข้างด้วยแน่นอนครับดาวการเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้แบงก์กู้ธนาคารยิ่งถ้าใครที่กำลังอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารอยู่รับรองได้เลยคุณได้แน่นอนเพราะฉะนั้นหากแม้นเราได้มาแล้วเวลาเราจะทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าเวลาเราจะลงทุนอะไรก็ตามอย่างที่ผมเรียนไปว่าคนราศีมีนในช่วงปักเหนือเป็นคนที่ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียในบางคราวมันอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ก็ควรที่จะต้องมีการวางแผนให้รอบคอบรัดกุมนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของคนที่เกิดราศีมีนแล้วกำลังอยากจะซื้อรถใหม่หรืออยากจะซื้อบ้านใหม่หรืออยากจะได้ที่ดินสักแปลงรวมถึงเรากำลังจะปลูกบ้านในที่ของเราแล้วไปทำธุรกรรมทางการเงินกู้เงินมาเพื่อที่จะสร้างบ้านสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นไปในทิศทางที่ดีที่สำคัญที่สุดคนราศีมีนหากแม้นใครที่กำลังซื้อบ้านใหม่หรือซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาหมาดๆต้องเล็งให้ดีนะครับว่าบ้านเลขที่คุณโฉนดที่ดินรวมถึงกทรถเป็นเรื่องราวที่จะนำความมหัศจรรย์มาให้คนราศีมีนคือโชคลาภจะบังเกิดจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าละเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจะมากจะน้อยอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลมันจะสัมพันธ์กันในเรื่องของการงานหรือพูดง่ายๆสัมพันธ์กันทุกเรื่องกับความเป็นอยู่ของเราณปัจจุบันหรือในช่วงของความเป็นมนุษย์นี้อยู่เพราะฉะนั้นบุญกุศลจะเป็นตัวจำแนกเป็นตัวบอกว่าเราจะไปในทางไหนจะร่ำรวยยากจนขัดสนเงินทองหรือจะมีโชคมีลาภบุญกุศลจะเป็นเป็นตัวช่วยและเป็นตัวเชื่อมทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นสำเร็จสมบูรณ์และก็บริบูรณ์นะครับสรุปแล้วก็คือเรื่องราวการเงินคนราศีมีนในช่วงปักนี้คุณวางใจได้ว่าสิ่งที่คุณหวังตั้งใจมีมาแน่นอนและถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันติดขัดการเงินรอสักพักหนึ่งช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า เป็นต้นไปการเงินของคนราศีมีนจะค่อยๆราบรื่นขึ้นดีขึ้นแล้วก็มากขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนทุกท่านจงอย่าได้กังวลหรือว่าวิตกเกินไปนักนะครับสำหรับคนราศีมีนท่านใดที่รู้สึกว่าในช่วงปักนี้หรือว่าในช่วงที่ผ่านมากุศลผลบุญที่เราทำดูเหมือนว่ามันค่อนข้างหรือบางครั้งเรารู้สึกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลของเราไม่ค่อยจะสม่ำเสมอหากแม้นมีบุญอะไรที่ทำแบบเร่งด่วนทำให้ในช่วงนี้การงานการเงินเราบริบูรณ์สมบูรณ์ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในคลิปนี้มีมาฝากกันด้วยนะครับ ในช่วงปักนี้คนราศีมีนเน้นการทำบุญบริจาคปัจจัยซื้อที่ดินถวายวัดเป็นการซื้อที่ดินแบบตามกำลังศรัทธาของเราร้อย สองร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่ง สองร้อย สามร้อย พันหมื่นแสนล้านก็สุดแท้แต่ว่าเรา บริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้อรถเข็นผู้ป่วยรวมถึงเตียงสำหรับผู้ป่วยเพื่อบริจาคแด่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก หรือจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมบุญบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆตามกำลังศรัทธาและอีกอันหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักของคนราศีมีนคือหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาอุทิศกุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ตามโอกาสที่เรามีแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำได้บ่อยๆทุกวันทุกคืนก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะครับเป็นประมาณนี้เมื่อชาวราศีมีนนะครับได้ทำบุญสุนทรทานเรียบร้อยก็มาถึงช่วงเวลาที่อยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมความเฮงเสริมโชคเสริมลาภให้บริบูรณ์สมบูรณ์ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับในช่วงปักนี้ชาวราศีมีนมีทิศมงคลนำโชคอยู่สองทิศก็คือทิศเหนือและก็ทิศตะวันออกใครที่อยู่ในสองทิศนี้คนราศีมีนเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตามภาคเราได้เลยแต่สำหรับใครที่อยู่นอกเหนือจากสองภาคนี้อาจจะไปมาลำบากผมแนะนำตรงนี้ครับก็คือกราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ที่วัดจุฬามณีหรือที่วัดต่างๆก็ได้กราบนมัสการองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมารวมถึงองค์พระยาศรีสัตตนาคราชหรือจะเป็นองค์พ่อปู่นิชปานนาคราชก็ได้สุดแท้แต่ว่าเราสะดวกตรงไหนปู่นิชปานนาคราชแนะนำที่วัดสักใหญ่นนทบุรีนะครับแล้วก็ไปกราบนมัสการองค์หลวงพ่อสุโขทัยด้วยจะยิ่งส่งผลดลบันดาลเรื่องราวของโชคลาภด้วยนะครับรวมถึงการกราบสักการะขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อทันใจหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนะครับนมัสการองค์พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับหรือจะเป็นนมัสการองค์หลวงพ่อพระไสยนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่จังหวัดนครปฐมก็ได้เช่นเดียวกัน และก็ที่สำคัญอีกที่หนึ่งคือนมัสการขอพรโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อเสือใครที่อยู่ใกล้ๆแถบนี้ก็แวะไปกราบขอพรกันขอโชคขอลาภกันจะส่งผลดลบันดาลให้เราเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานเรื่องของโชคลาภโดดเด่นในช่วงปักนี้นะครับและอีกหลายๆวัดที่เป็นวัดสำคัญสำคัญที่มีพระเก่าแก่พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประดิษฐานอยู่ทั้งทางทิศเหนือและก็ทิศตะวันออกนะครับใครสะดวกตรงไหนอย่างไรก็แวะกันเข้าไปได้เลยนะครับเป็นประมาณนี้ คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาและสถานที่ในการที่จะเสี่ยงโชคของคนราศีมีนนะครับทิศมงคลนำโชคสักครู่บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูกันซิว่าดาวคู่มิตรที่จะนำพาโชคลาภมาให้กับคนราศีมีนเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นผู้ชายผิวดำแดงสูงท้วมนะครับอายุเนี่ยห้าสิบปีขึ้นคนนี้เป็นขาจรแต่จะมาจากทางทิศใต้นำโชคลาภมาให้กับคนที่เกิดในราศีมีนแต่ถ้าเป็นแผงประจำเน้นทิศทั้งสองก็คือทิศตะวันออกและก็ทิศเหนือเป็นหลักรวมถึงวันที่เวลาสถานที่ด้วยนะครับจะส่งผลดลบันดาลให้เราเนี่ยมีโอกาสมากยิ่งขึ้น สำหรับเลขมงคลนำโชคคนราศีมีนมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับหกตัวเลยงวดนี้นะครับสี่ แปดศูนย์สองเจ็ดหนึ่ง นะครับชอบเลขไหนอย่างไรก็สลับจับเปลี่ยนกันเอาเองนะครับวันที่ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า และวันที่ สิบหก เป็นวันดีในการที่จะเสี่ยงโชคครับสำหรับเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สิบสองนาฬิกาสิบนาที สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีมีนก็คือหน้าธนาคารหน้าโชว์รูมรถเวลาไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงหน้ากรมที่ดินเวลาไปโอนบ้านโอนที่ดิน ศูนย์ราชการทุกแห่งเวลาที่เราไปติดต่อในเรื่องของการเอกสารอะไรต่างๆหรือแจ้งของแจ้งความอะไรต่างๆแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันต่างๆเวลาเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญนะครับรวมถึงสถานีรถโดยสารทั่วๆไปเวลาคนราศีมีนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็เสี่ยงโชคตรงนั้นได้เลยแต่ก็ควรจะดูคนที่เป็นดาวคู่มิตรก็คือผู้ชายร่างท้วมผิวเนื้อดำแดงอายุห้าสิบปีขึ้นคนนี้คือดาวคู่มิตรที่จะส่งผลดลบันดาลให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับกรณีถ้าไม่ได้ชอบเลขที่ผมให้ไปอยากจะเสี่ยงเองซื้อเองก็ลองให้คนขายหยิบจับให้ก็ได้เช่นเดียวกันเป็นประมาณนี้ส่วนว่าจะได้มากได้น้อยมันขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคนนะครับขึ้นอยู่ที่โชคชะตาของแต่ละคนไม่ได้หมายความว่าคนราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนจะถูกหวยเหมือนกันหมดบางคนโอดครวญใหญ่ว่าไม่มีโชคไม่มีลาภซื้อยังไงก็ไม่ถูกเฉียดไปเฉียดมาเห็นบอกอย่าดีอย่างโน้นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นปีมาตอนนี้ยังไม่ดีเลยทั้งหมดทั้งมวลต้องดูว่าดวงเราเนี่ยมันเหมาะไหมกับโชคลาภประเภทนี้หรือเราติดอะไรถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้นึกไม่ได้ถ่ายไม่ออกติดต่อมาสิครับรออะไร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ทุกปัญหามีทางออกเสมอครับ เอาละครับกับราศีมีนมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งกับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็ถึงเวลาที่จะต้องลากันไปแล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ